ตกกลางคืนมานี่เป็นความฝันเด้อพี่น้องจ๋าฟังดีๆก็ย้ำคือเก่าค่ะผู้ใดบ่มัก คลิปนี้สามารถเลื่อนผ่านแล้วก็บ่ต้องฟังกะได้บ่เป็นหยังเพราะว่าสาบนาสิเอามานั่งเว้าสู่พี่น้องแฟนช่อง FC ฟังเพื่อว่าถ้าว่าถูกแล้ว คือบ่เว้าสู่ฟังแน่มันก็มีประมาณนั้นแต่ว่าก็แค่เป็นแนวทางเด้อพี่น้องจ๋าความฝันเป็นจังซี่ ในความฝัน กะเหมือนกับว่าเป็น โพนบักขามโพนตาสมัยโบราณเลยตาสาบนาเด็กน้อยพุ่นล่ะโพนบักขามโพนนั่น อยู่ทางโคราชอยู่ทางบ้านสาบนายังจำติดตาแต่มันเป็นความฝัน ฝันว่าไปขอเลขนั่นเห็นบ่พี่น้อง เอาธูปเลขแล้วก็ไปจุดธูปแล้วก็เอาธูปเลขน่ะไปขอเลขอยู่โพนมะขามเก่าโพนนั่นเป็นโพนใหญ่ต้นมะขามต้นใหญ่ ใหญ่พี่น้อง ไปกับพี่ผู้หนึ่ง เอาละก็สิไปขอเลขจีหีดนี่แหละค่ะค่ะไปหอดแล้วหนังลงงูพี่น้อง งูเป็นมีแต่โตใหญ่ๆเลยค่ะออกมาจากหูนั่นมองโพนนั่นไหมค่ะ สาบนานี่ไปฆ่างูเลยค่ะตาย3 โตที่งูออกมาย่านคนเห็นเด้ไปกับพี่เพิ่นพี่เพิ่นนั่นได้มาหอดเฮานะ สาบนานี่เห็นงูก่อนฆ่างูตาย3 โตย่านเขาเจ้าว่าฆ่างู กระจับงูน่ะค่ะที่ขาน่ะเข้าไปในหูคืนไหมค่ะหูอยู่ในโพนน่ะคืนเข้าไปเสี่ยงไว้ในหูน่ะ3 ตัวน่ะ ยัดงูน่ะเข้าไปในหูน่ะนะ ย่านเขาเจ้าเห็นพี่เพิ่นไกลได้ยางมาหอดเพิ่นก็บอกว่าจุดธูปทำแม่ว่าซั่น เลขธูปขอนั่นก็เอามาดิว่าซั่น พี่เพิ่นว่า ก็เลยพากันจุดธูป คนละเก้าดอกแล้วก็จุดธูปเลขน่ะปักไว้ก็พูดแล้วใส่มือเลยค่ะสาธุเด้อว่าซั่นว่า ลูกมาขอโชคขอลาภ3 ตัวแตกโลดเด้อพะนะ ในความฝันก็ยังไปขอเลขอยู่ได้พี่น้อง ที่สาบนามักเลขปานนั้นล่ะจ้ะ บาดที่นี่จุดธูปแหลมบ่กับปักเลขธูปลง เลขธูปกับไม่เด้อค่ะ เลขธูปยังคือใหม่ไว้แท้พะนะ ไม่ถึง3 ตัวเลย แต่พอเห็นเลข3 ตัวพี่น้องพากันจ้องจ้องนะกับพี่เพิ่นน่ะจ้องเลข ไม่เห็นแต่เลข2 ตัวเดียว แต่ในความฝันน่ะมีเลข3 ตัวนี่ค่ะแต่เห็นเลข2 ตัวเดียว บาดนี้2 ตัวสุดท้ายน่ะสิมีเลขขีดใต้เลข2น่ะบ่ให้เห็นเลขข้างล่างนี่ค่ะเห็นเลข2 ตัวเดียว เอาว่าสั่นว่า เห็นเลข2 ตัวเดียวในความฝันนี่ค่ะเอา คือมีเลข2 ตัวเดียวถามพี่เพิ่นพี่ พี่เห็นตัวใด โอ้ยก็เห็นแต่2นั่นแหล้วว่าสั่นว่าพี่เพิ่นก็จมเด้ เป็นหยังคือบ่ให้เห็นเบิดคู่โต2 ตัวเดียวสิไปซื้อใส่กับหยังว่าสั่นพี่เพิ่นว่า พี่เพิ่นก็ย่างเดี๋ยวเบิ่งไกลๆก่อนเดี๋ยวย่างออกไปเบิ่งไกลๆก่อนปุ่นไปซ้อมอยู่ไกลๆทั้งหลังว่ามันสิเห็นเป็นตัวใดว่าสั่นพี่เพิ่นก็ย่างออกไปเนาะสาบนากันนั่งอยู่หม่องหน้าธูปนั่นล่ะ เบิ่งจังใดก็เห็นแต่เลข2พี่น้อง พี่เพิ่นก็ย่างไปโอ้ยเบิ่งเหมือนอัน มองใดก็บ่เห็นดอกเบิ่งไกลปานใดก็เห็นแต่เลขสองพี่เพิ่นว่าจั่งซี้ พี่เพิ่นก็เลยย่างไปส่องนำโพน เดี๋ยวใหญ่หาส่องนำโพนก่อนว่าสิมีตัวเลขบ่พะนะพี่เพิ่นก็มักเลข ย่างไปย่างมาพี่เพิ่นน่ะย่างอ้อมโพน สาบนานั่งอยู่หม่องเลขน่ะอยู่หม่องธูปเลขน่ะเหลียวไปเบิ่งเพิ่น พี่น้อง เลขจังไดขึ้นอยู่หัวเพิ่นแหม บ่แดงเด้พี่น้อง ชัด ชัดชัด เอา ว่าซั่นเดี๋ยวเบิ่งหัวเพิ่นแล้วบ่ปากเด้ บ่บอกเพิ่นได้ว่าเห็นเลขอยู่หัวเพิ่น ชัดอีหลีพี่น้องปันเขียนไว้ แต่เผอิญว่า มันเป็นเลขตัวเก่าบาดนี้ สิมักติ พี่น้องสิมักอยู่บ่966พะนะ อยู่หัวเพิ่นน่ะ เอา คิดในใจเด้บ่ปากเลขจังได้สิแม่นไม่ตะโตเก่าแท้พะนะคิดในใจเด้ในใจ แล้วก็บ่บอกพี่เพิ่นนำได้ว่าเห็นเลขอยู่หัวพี่เพิ่น งึดหลาย ป๊าด แต่ว่าเบิ่งจังไดเลขธูปน่ะก็มีเลขสองตัวเดียว เลขเห็นอยู่หัวพี่เพิ่นน่ะ966มันเป็นเลขตัวเก่าว่างหันมันออก669แม่นบ่ เอาพี่น้อง มันสิเป็นไปเป็นจังไดคือเลขมันสิมาออกตัวเก่าอยู่บ่ สะเดิดเตือน บ่บอกพี่เพิ่นได้ในความฝันก็ยังบ่บอกเพิ่นอยู่ว่าเห็นเลขอยู่หัวเพิ่น สาบนาก็เลย ปล่อยเลื่อนผ่านมาได้ค่ะแม่นว่าเลขมันออก ก็สิว่าถือผู้เดียวแต่สิไปหาลอตเตอรี่ไปอยู่ดอกแต่ว่าบ่มักเลยค่ะ เลขตัวเก่านี่บ่มักเลย แต่มันสามารถซื้อได้แบบ966 669นี่มันออกไปแล้วแม่นบ่9669 66กับ99เท่าแล้วเลขที่ซื้อได้เลขมันมีแค่นี้ไหมค่ะเพราะว่าเลขมันมีแค่นี้แต่ว่าเลขธูปนั้นเห็นเลขสองตัวเดียวจักสิเอาหยังใส่สาบนาก็บ่รู้ผู้ใดคิดจังใดหรือเม่นไปคิดมาเว้าสู่ฟังในเด้อจ้า แต่ว่า ผู้พี่เพิ่นน่ะ ที่เห็นเลขอยู่หัวเพิ่นน่ะเพิ่นอายุ49ปี อายุ49ปีย่าง50
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่ดรแต๋วอยู่จังหวัดสมุทรสาครนะคะ ไม่ได้มาขึ้นศาลนะคะ อยู่หน้าศาลแต่ไม่ได้มาขึ้นศาลนะคะ พี่ดรแต๋วมางานศพค่ะ แต่ก็ ในขณะที่รอเพื่อนนะคะ ก็จะเล่าความฝันของ ช่อง สาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนนะคะเขาก็เล่าความฝันให้ฟังบอกว่าเขาว่าไปที่ต้นมะขามต้นมะขามเนี่ยเป็นมะขามที่แบบเก่าแก่หลายร้อยปีนะคะเป็นมะขามเก่าแก่หลายร้อยปีแล้วก็ ไปขอเลขเด็ดกันนะคะไปขอเลขเด็ดแล้วก็มีการจุดธูปกัน9ดอกจุดธูป9ดอกแล้วก็ปรากฏว่าไอ้ตรงที่ต้นมะขามไอ้ตรงนั้นอะที่เขาไป ไหว้กันนะคะไปจุดธูปไหว้น่ะ มีงูนะคะมีงูออกมา3ตัว เป็นงูใหญ่ๆมากๆเลยนะคะเป็นงู3ตัวปรากฏว่า สาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนเนี่ยเขาก็ฆ่างูตายเลยนะตีงูสตายเลย3ตัวตีตายหมดเลย พอตายหมดแล้วก็ แล้วก็อะไรรู้ไหมเอางูเนี่ยไปไว้ที่กกไม้เหมือนเดิมเอางูเนี่ยไปไว้ที่กกไม้เหมือนเดิมนะแล้วก็ เขาก็ คนที่ไปด้วยเนี่ยเขาก็เดินเขาก็ จุดธูปนะจุดธูปที่แบบเป็นธูปเสี่ยงทายน่ะเขาก็เห็นแต่เลข2เลขเดียวนะมองยังไงทุกคนก็เห็นแต่เลข2เลขเดียวนะคะคนที่ไปด้วยก็เห็นแต่เลข2เลขเดียวนะคะแล้วเขาก็เลย คนที่ไปด้วยเนี่ยคุณพี่คนเนี้ยเขาก็เดินไปไกลๆเดินไปไกลๆเพื่อจะไปมอง ก็อ้าวก็ยังเป็นเลข2เหมือนเดิม เขามีการขีดเส้นคั่นไว้ มีการขีดเส้นคั่นไว้ไม่ให้เห็นอีก2เลขก็เลยทำให้เอ๊ะได้เลขเดียวแล้วจะไปซื้อเลขยังไงเนี่ยปรากฏว่าพอพี่อีกคนนึงที่เขาไปเดินไปไกลๆอ่ะเพื่อจะไปดูเลขไกลแค่ไหนก็เห็นแต่เลข2เลข2นะเลขอื่นไม่เห็นแล้วเขาก็ปรากฏว่าสาวบ้านนาเนี่ยเขาก็มองไปที่หัวของ พี่คนที่ไปด้วยอ้าว ปรากฏว่าที่หัวของ คนที่ไปด้วยเนี่ย มีเลขเขาบอกว่าไม่ใช่เป็นสีแดงแต่มันชัดมากมันชัดมากมันคือเลข966มันคือเลข966ก็แล้วเขาก็ไม่บอกด้วยนะเขาไม่บอกกับคุณพี่ที่ไปด้วยนะเขาบอกว่าปิดปากเงียบปิดปากเงียบเขาไม่บอก พอเขาไม่บอกปุ๊บแล้วเหมือนกับว่าเขาก็ คิดในใจว่าเอ๊ะมันมีเลขอยู่สองมีเลขอยู่ตัวเดียวแล้วจะไป ซื้อได้ยังไงได้มีเลข2ตัวเดียวแล้วอันนั้นก็เป็นเลขเก่าซะด้วย966อ่ะเป็นเลขตัวเก่า แล้วมันจะมาออกเหรออะไรประมาณนั้นนะคะแล้วเขาก็สะดุ้งตื่นพอสะดุ้งตื่นปุ๊บเขาก็ บอกว่าอ๋อ เขาก็บอกว่า ตื่นเขาก็เลยไม่รู้จะแปลความว่ายังไงนะคะเขาก็เลยเอาเลขเดิมเลยค่ะ พี่ดร.แต๋วก็เลยมาแปลความฝันแบบนี้นะคะเรามาฟังความฝันนะเรามาฟังการแปลความฝันของพี่ดร.แต๋วนะ พี่ดร.แต๋วว่าจะแปลความฝันไม่เหมือนคนอื่นนะคะก็เลยทำให้ต้องมีช่องเป็นของตัวเองนะคะพอมีช่องเป็นของตัวเองเราก็จะแปลความฝันได้ สบายใจเลยนะคะโอ้มีรถลานะคะสนุกสนานมากเลยนะคะ ตอนนี้อยู่จังหวัดสมุทรสาคร รอเพื่อนอยู่นะคะรอเพื่อน เพื่อนยังไม่มาค่ะ แต่วัดอะรู้แล้วรู้จักวัดแล้วแต่เพื่อนยังเผื่อว่าจะหากันไม่เจอ ความฝันของสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนนะคะแปลความได้แบบนี้เลยนะคะก็คือต้นมะขามนั้นนะต้นมะขามหมายถึงถ้าเมื่อไหร่ที่เกี่ยวกับมะขามปุ๊บพี่ดร.แต๋วจะนึกถึงรัชกาลที่5เลยนะคะเพราะว่ามะขามเนี่ยก็คือมะขามเฒ่าก็คือปากคลองมะขามเฒ่านะคะที่พระองค์เสด็จประพาสต้นเนี่ยมี2ครั้งนะคะก็คือพ.ศ. 2447 47อันนี้นะคะแยกเลขออกมาเป็น47ก็ได้เป็น47เป็น74แบบนี้นะแล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็คือ2449ก็เลยเป็น49 94แบบนี้เลยนะคะเหมือนกันเลยนะคะ94 49นี่เลขอันนี้เลยนะคะอันนี้พอพี่ดร.แต๋วมีประสบการณ์ก็คือว่าถ้าปากคลองมะขามเฒ่าเนี่ย อาจจะมีน้องมะขามน้องมะขามนะคะเขาชื่อน้องปิยพัฒน์ แบบนั้นนะคะก็เลยทำให้เวลาฝันที่เกี่ยวกับต้นมะขามนะพี่ดร.แต๋วจะมองไปในเรื่องของรัชกาลที่5เลยนะคะเพราะว่าปากคลองมะขามเฒ่าแล้วก็มะขามก็คือการเกงขามนะคะอ้าวพออันที่สองเขาบอกว่า ธูปที่จุดเนี่ยมองยังไงยังไงก็เห็นแต่เลข2ยังไงยังไงก็เห็นแต่เลข2ไม่ว่าจะไปไกลแค่ไหนก็เห็นแต่เลข2เขาหมายถึงวัน มาตรฐานสากลมาตรฐานสากลโลกอย่างนี้นะก็คือ ISO ก็คือวันที่14ตุลาคม 2490 เนี่ย เป็นวัน มาตรฐานโลกก็คือมาตรฐานก็คือไม่ว่าจะไปไกลแค่ไหนก็มองได้เห็นเลข2เลข2ตลอดแบบนั้นนะคะและทีนี้ไอ้ที่มองไม่เห็นนะเลขมองไม่เห็นมี2กรณีก็คือมองไม่เห็นเนี่ยก็เป็น20ได้20ก็คือวันเฉลิมพระชนมพรรษาของในหลวงรัชกาลที่5 20 กันยายน 2396 ไอ้เลข96ที่หวยออกงวดที่แล้วนะคะหวยออก96อันนี้เลยนะคะเนี่ย อันนี้เลข96คือตัวนี้เลยนะคะเลข96แบบนั้นนะแล้วไอ้ที่มองไม่เห็นและไอ้ที่มองไม่เห็นอีกมันจะมีเลขอยู่อีก2ตัวก็คือจะเป็นเลข68จะเป็นเลข68ก็คือจะเกี่ยวกับท่านนายกประยุทธ์นะจะเกี่ยวกับท่านนายกประยุทธ์ ท่านนายกประยุทธ์แล้วก็จะเกี่ยวกับเรื่องของในหลวงรัชกาลที่10เนื่องจากว่างู3ตัวนี้นะ งู3ตัวก็คือ งูเนี่ยก็คือปีมะเสงมะเสงก็คือในหลวงรัชกาลที่10นะคะเฉลิมพระชนปีมะเสงนะคะมะเสงก็คืองูงูก็คือในหลวงรัชกาลที่10นี่นะคะงูสื่อถึงเรื่องของมะเสงมะเสงก็คือรัชกาลที่10ถ้ารัชกาลที่10ก็จะต้อง เฉลิมพระชนมพรรษาวันที่28กรกฎาคม2495เลข95เนี่ยก็จะไปเหมือนกับเลขที่เมื่อกี้ที่ ฝันของ ใครฝันของพ่อวุฒิเนาะที่มีที่นาเนาะที่มีที่นา95ไร่แบบนั้นนะแล้วก็แบ่งกันกับแม่คือพ่อกับแม่แบ่งกันคนละครึ่งคนละครึ่ง <laughs> ที่เมื่อกี้เนาะ95คศก็คือ1952พระชนมายุ70 71พรรษานะคะก็จะเหมือนแบบตรงนี้เหมือนกันเหมือนกันเลยเหมือนกันเลย แล้วพอ ไปเห็นเลขที่ตรงหน้าผากเนาะหน้าผากจะมีเลข966 966ก็คือในหลวงรัชกาลที่5นะคะ เฉลิมพระชนมพรรษาพ.ศ. 2396อันนี้จะเป็น96แล้ว96เนี่ยก็คือปีของดร.แต๋วนะคะเพราะว่าพี่ดร.แต๋วเกิด2509ก็คือคศ1966อันนี้คือปีเกิดของพี่ดร.แต๋วนะ1966แล้วพอ509 509หวยงวดที่แล้วออกข้างล่าง550แบบนั้นนะออก50ก็คือเกี่ยวกับพี่ดร.แต๋วนะคะแล้วทีนี้เขาบอกว่าพอเห็นเลขที่หน้าผาก เหมือนเดิมเด้ หน้าผากก็อาจจะหมายถึงเลขหน้าเลขหน้านะคะอาจจะไปซื้อเลข966เลขหน้านะสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขหน้าหรือไม่ก็966เนี่ยเป็นเลขของผู้นำหน้าไงนำหน้าก็อาจจะหมายถึงเลขที่เราคิดกันอยู่เนี่ยอาจจะไปอยู่ข้างหน้านะเรา อาจจะหลงทางก็ได้เลขพวกที่เราคิดเนี่ยอาจจะเป็นเลขข้างหน้าเลขข้างหน้านะเลขนายกเนี่ยอาจจะไปอยู่ข้างหน้าหรือไม่ก็เลข966เนี่ยอาจจะไปเป็นเลข หมุน4ครั้งนะคะที่เป็นเลขหน้าแบบนั้นเราต้องคิดตรงนี้อีกทีนะแล้วเขาบอกว่าทำไมหวยถึงจะต้องออกเลขเก่าหรืออะไรเงี้ยเขาก็สงสัยนะสงสัยแล้วทีนี้พอเขาจุดธูป9ดอกคนละ9ดอก9ก็หมายถึง รัชกาลที่9รัชกาลที่9ก็สวรรคตวันที่13 ตุลาคม 2559 พอ 2559 ก็มาตรงนี้เหมือนกันเลยนะคะสรุปแล้วก็เหมือนเดิมเลยนะคะเหมือนเดิมแล้วทีนี้อีกอันนึงที่เขาบอกว่าพอเห็นเลข 966 แล้วเนี่ยเขาปิดปากเงียบคำว่าปิดปากเงียบก็หมายถึง เรื่องของวันพิการก็ได้นะคะวันพิการคือวันไม้เท้าขาววันไม้เท้าขาวนะคะ วันไม้เท้าขาว แล้วก็พอเขาบอกว่าไม่พูดเนี่ยไม่พูดก็อาจจะหมายถึงเตมีใบ เตมีใบก็จะหมายถึงใน อะไรอะนายกรัฐมนตรีคนที่16ก็คือท่านพลเอกเปรมท่านพลเอกเปรมนะคะท่านเป็นเตมีใบนะคะฉายาท่านก็ เสียชีวิตวันที่26สิงหาคม2400ไม่ใช่ เสียชีวิตอะ2026พฤษภาคม2562เสียชีวิตนะเกิดก็คือ26สิงหาคม2463อายุ98สรุปแล้วก็เลขเดิมนะคะเลขเดิมที่จะต้องนำไปใช้ก็คือเลข268 286ข้างล่าง14เพราะว่าเป็นเลขมาตรฐานนะคะเป็นเลขมาตรฐานสำหรับคลิปนี้นะคะโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังค่ะ